ในสังคมที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนา ในความต่างทางความเชื่ออาจนำมาซึ่งความไม่เข้าใจ เกิดข้อโต้แย้งในสังคมมากมาย เพียงเพราะเราไม่รู้จักเขาหรือไม่รู้จักเรา แต่ถ้าพื้นฐานของสังคมตั้งอยู่บนการสร้างความเข้าใจ การยอมรับและการไม่ล่วงละเมิดต่อกัน ก็จะทำให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ ความขัดแย้งทางความเชื่อและศาสนาทำให้เกิดกลุ่มปกป้องศาสนาพุทธกลุ่มต่างๆ ขณะเดียวกันมุสลิมก็มีการใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการโจมตี เกิดการตอบโต้กันไปกันมา และเกิดการสร้างวาทกรรม เพื่อโน้มน้าวให้คนในสังคมมีความคิดและทัศนคติเป็นไปในทิศทางเดียวกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดการแชร์ต่ออย่างรวดเร็วและมีการบิดเบือน อาจเป็นช่องทางที่ทำให้มีผู้ไม่หวังดี ใช้ช่องทางนี้ในการแสวงหาผลประโยชน์
เป้าหมายของศาสนาคือสอนให้คนพ้นทุกข์แบบถาวร แล้วการที่เราจะเชื่อนับถือศาสนาไหนก็หมายความว่าเราเชื่อว่าวิถีทางของศาสนานั้นกำลังจะทำให้เราพ้นทุกข์แบบถาวร วิถีทางของการไปสู่ความพ้นทุกข์แบบถาวรคือการทำความดี มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์เลยอะ ที่ว่าใครจะเชื่อยังไงก็ได้ เมื่อจุดหนึ่งมันมีคนนับถือแบบหนึ่งอีกคนนับถือแบบหนึ่งแล้วมาอยู่ในพื้นที่ใกล้กัน แต่เมื่อถ้าต่างคนต่างอยู่หรือมองและยอมรับความแตกต่างว่าอ๋อก็นั่นเป็นวิถีชีวิตของเขา อยู่ในพื้นที่ก็ไม่เป็นไรถ้ามันไม่ได้ละเมิดเรา แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณไปบอกว่ามันไม่ถูกกองฉันสิถูก มันก็จะนำเริ่มนำมาสู่ความขัดแย้งแหละ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงล่ะในการแก้ไขปัญหา นั่นก็นำมาสู่เรื่องการบริหารจัดการความขัดแย้ง และเพื่อจะนำไปสู่สันติ เราไม่สามารถควบคุมเหตุปัจจัยได้ทั้งหมด ดังนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้ว่าเออแล้วมันเกิดขึ้นเราจะทำยังไง ถ้าเราทำให้มันดี ควบคุมอยู่ในให้มันอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม และมีวิธีการบริหารจัดการที่เหมาะสม มันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาบางอย่าง และสร้างความเข้าใจที่มากขึ้น
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا.
ในสังคมพหุวัฒนธรรมนั้นต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เราถูกห้ามจากอัลลอฮ์ไม่ให้ไปลบหลู่ดูหมิ่นสิ่งที่ผู้อื่นเคารพนับถือ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปเหยียบย่ำคัมภีร์ในศาสนาอื่นไม่ได้ เราจะไปตำหนิติเตียนสิ่งที่ผู้อื่นเขาวอนขอจากอัลลอฮ์ กราบไหว้สักการะนอกจากอัลลอฮ์ไม่ได้ ตอนนี้เมื่อพระเจ้าให้เกียรติกับมนุษย์เราเป็นมนุษย์ด้วยกันก็ต้องให้เกียรติต่อกันและกัน โดยที่ไม่จำกัดเรื่องศาสนาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราให้เกียรติกับคนอื่นเราไม่ตำหนิติเตียนในสิ่งที่คนอื่นเคารพนับถือโลกนี้มันก็สงบ
การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตรงนี้เนี่ยคือง่ายที่สุดเนี่ยเน้นเรื่องของกายวาจาใจใช่ไหมฮะอ่อนน้อมต่อกันเคารพต่อกันเป็นพื้นฐานเลยนี่คือมิตรภาพที่จะทำให้สังคมเนี่ยมีความราบรื่น ไม่มีความขัดแย้งนะ
ในหลักธรรมของศาสนาคริสต์นะคะมีหลักธรรมอยู่สองข้อใหญ่ๆเท่านั้นเองนะคะข้อที่หนึ่งก็คือรักพระเจ้าอย่างสิ้นสุดจิตใจและข้อที่สองก็คือให้รักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตัวเองนะคะแล้วก็มีความเมตตาเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนมนุษย์เป็นลำดับรองลงมา
เอ่อเรื่องศาสนาความขัดแย้งระหว่างศาสนาอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าสิ่งที่เราคิดคือคำว่าสันติคือต้องไม่ทะเลาะกันเลยต้องไม่ขัดแย้งกันเลยไม่ใช่ความขัดแย้งของศาสนาบางทีมันไม่ได้เกิดจากศาสนิกของศาสนานั้นๆด้วยกันเองที่ในพื้นที่นะมันอาจจะเกิดจากการที่มีปัจจัยหลายสาเหตุเบื้องหลัง เราไม่สามารถควบคุมเหตุปัจจัยได้ทั้งหมดดังนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้ว่าเออแล้วมันเกิดขึ้นเราจะทำยังไงแต่ไม่ใช่การปกปิดมันไว้ว่าเอ้ยห้ามขัดแย้งนะถ้ามีความขัดแย้งเมื่อไหร่คือมันแบบ แย่ไม่ใช่เพราะว่าความขัดแย้งเป็นสิ่งที่เกิดถ้าเราทำให้มันดีควบคุมอยู่ในให้มันอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมและมีวิธีการบริหารจัดการที่เหมาะสมมันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาบางอย่างและสร้างความเข้าใจที่มากขึ้น
ความขัดแย้งไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัด แต่เป็นสิ่งที่ต้องบริหารจัดการที่เหมาะสม คือปัจจัยในการก้าวข้ามความแตกต่าง และการบริหารจัดการก็คือการสร้างความเข้าใจและยอมรับในความแตกต่าง